ครับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดที่เคารพทุกท่านนะครับ ใน ช่วงนี้นะครับก็คงจะเป็นช่วงที่ผ่านมาคือตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเดือนมีนาคมเนี่ย มันก็มีประเด็นที่ทางสหกรณ์เอง ได้รับคำถาม หรือข้อสงสัยจากสมาชิก จำนวนพอสมควรเลยนะครับข้อสงสัยในสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ผมก็จะขออนุญาตได้ พูดคุยทำความเข้าใจกับสมาชิกนะครับให้มีความเข้าใจที่ตรงกันแล้วก็เป็นการคลายความสงสัยที่สมาชิกมีความสงสัยนะครับซึ่งถ้าโดยทั่วไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นณเดือนมีนาคมนะครับอันนี้ก็จะมีประเด็นที่สมาชิกถามกันมากเหลือเกินนะครับว่าเอ๊ะทำไมล่ะ ทำไมดอกเบี้ยเดือนมีนาคมเนี่ยจึงสูงกว่าเดือนมกราคมนะครับซึ่งดูแล้วมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับอันนี้ ถ้าดูตามข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นไปตามที่สมาชิกสงสัยจริงๆแต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันก็มาจากวิธีการคิดการคำนวณนะครับดอกเบี้ยต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็อยากจะขออนุญาตได้ใช้เวลานี้นะครับทำความเข้าใจกับท่านสมาชิกนะครับ เพื่อที่ท่านสมาชิกจะได้หายกังวลว่าเอ๊ะ สหกรณ์เราคำนวณผิดหรือเปล่า เครื่องคอมพิวเตอร์เราผิดพลาดหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคิดคำนวณ เงินกู้ยืมกับดอกเบี้ยต่างๆอันนี้ผมว่าถ้าสมาชิกได้รับรู้รับทราบก็สามารถที่จะ คิดคำนวณได้ด้วยตัวของท่านสมาชิกเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ขออนุญาตได้ทำความเข้าใจกับสมาชิกนะครับผมยกตัวอย่างตั้งแต่เดือนมกราคมปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับ ก็สมมุติว่าณเดือนมกราคมปีหกสี่เนี่ยยอดหนี้ของสมาชิกนะครับมียอดอยู่สองล้านห้านะครับในสองล้านห้าเนี่ยในสัญญาบอกส่งชำระเดือนละ หนึ่งหมื่น นะครับสมาชิกก็ชำระปกติ หนึ่งหมื่น งั้นถ้าชำระเดือนมกราคมจากยอดสองล้านห้าก็จะเหลือ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับเงินต้นถูกตัดไป นะครับคราวนี้การคิดอัตราดอกเบี้ยครับ การคิดอัตราดอกเบี้ยที่เป็นข้อสงสัยของท่านสมาชิกจะเห็นว่าเราคิดดอกเบี้ยในอัตรา ห้าบาทเจ็ดสิบห้า มาโดยตลอดทุกเดือนนะครับคราวนี้สิ่งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ เดือนมกราคม ต้นสองล้านห้า คิดอัตราดอกเบี้ย ห้าบาทเจ็ดสิบห้า การคิดอัตราดอกเบี้ยของสหกรณ์นี้ คิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันนะครับเพราะในเดือนมกราคมเนี่ย มีวันที่สหกรณ์คิดดอกเบี้ยกับท่านสมาชิกจำนวนสามสิบวันด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าสามสิบวันต่างๆเหล่านี้ดอกเบี้ยที่ท่านสมาชิกจะเสีย มันก็คือ หนึ่ง หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า บาทกับ เจ็ด สตางค์ นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านสมาชิกดูนะครับว่าทางขวามือเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากวันที่คิดคำนวณดอกเบี้ย มันไม่ได้คิดเฉพาะเดือนมกราคมนะครับมันจะไปเกี่ยวโยงกับ วันของเดือนธันวาคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับที่ผมจะพยายามชี้ให้เห็นคืออะไรนะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะเห็นว่าวันสุดท้ายของเดือนธันวาคมเนี่ยมันคือวันที่สามสิบ ธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่หายไปก็คืออะไรครับ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม นะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี้ยไม่ได้คิดไปในเดือนธันวาคม จะต้องเอาวันหนึ่งวันคือวันที่สามสิบเอ็ดมาคิดรวมกับเดือนมกราคม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในช่วงเดือนมกราคมวันที่หนึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับแต่วันสิ้นเดือนวันสิ้นเดือนของเดือนมกราคมมันตรงกับวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับยี่สิบเก้ามกราคมเพราะฉะนั้นของเดือนมกราคมจะคิดจริงแค่ยี่สิบเก้าวัน แต่เวลาคิดเราต้องไปรวมอีกหนึ่งวันของเดือนธันวาคมที่ตรงกับวันหยุดคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเดือนมกราคม สหกรณ์จะคิดดอกเบี้ยท่านรวมแล้วสามสิบวันนะครับคราวนี้วิธีการคิดครับวิธีการคิดอันนี้เป็นสูตรมาตรฐานที่อยากให้สมาชิกเก็บไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถจะคำนวณจากสูตรนี้ได้นะครับสูตรการคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยถามว่าเดือนนี้เราจะเสียอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับสูตรก็คือเอาเงินต้นที่เหลือณเดือนนั้นนะครับ ซึ่งเงินต้นที่เหลือณเดือนมกราคมที่ผมยกตัวอย่างคือสองล้านห้าแสนบาทนะครับคูณกับอัตราดอกเบี้ยก็คือห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับแล้วคูณด้วยจำนวนวันของเดือนนั้นซึ่งเดือนมกราคมก็คือสามสิบวัน งั้นจะเห็นว่าด้านล่างเห็นไหมครับว่า ดอกเบี้ยจะเท่ากับสองล้านห้าแสนนะครับคูณด้วย ห้าจุดเจ็ดห้า คูณด้วยสามสิบวัน แล้วก็หารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันคูณด้วยร้อยก็คือหารด้วย สามหมื่นหกพันห้าร้อย นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคูณบวกลบคูณหารเสร็จเรียบร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าบาทเจ็ดสตางค์นั่นคืออัตราดอกเบี้ยที่สมาชิกเสียของเดือนมกราคม อันนี้ยังปกตินะครับอันนี้ยังปกติ คราวนี้ดูเดือนต่อไปคือเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหลักการก็คิดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเงินต้นเราจะเหลือแค่ สองล้านสี่หมื่นเก้าพัน ชำระเดือนละ หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยก็เหมือนเดิม ห้าบาทเจ็ดสิบห้า แต่จำนวนวันนะครับเห็นว่าจำนวนวันของเดือนมกราคมเนี่ยมันน้อยกว่าเดือนมกราคมจะมีเพียงยี่สิบแปดวันนะครับคราวนี้ยี่สิบแปดวันตรงนี้มันมาจากไหน ก็จะมาจากสองเดือนเหมือนกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือวันที่สามสิบกับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับเพียงวันหยุดก็คิดรวมกับเดือนกุมภาพันธ์ไม่ได้ไปคิดคือเดือนมกรานะครับก็มีสองวันที่ติดค้างจากเดือนมกราคมก็มารวมกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเดือนกุมภาพันธ์จริงๆเนี่ยมียี่สิบแปดวันนะครับมียี่สิบแปดวันแต่เวลาคิดจริงเราคิดได้แค่ยี่สิบหกวันเนื่องจากวันที่ยี่สิบเจ็ดและวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้คิด เพราะฉะนั้นวิธีการคิดว่ากุมภาพันธ์จะใช้คำนวณดอกเบี้ยกี่วัน ก็จะมีสองส่วนนะครับส่วนที่ค้างมาจากเดือนมกราคมสองวัน และก็ของเดือนกุมภาพันธ์อีกยี่สิบหกวันซึ่งตรงกับวันศุกร์เพราะฉะนั้นรวมแล้วเดือนกุมภาพันธ์ก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยจำนวนยี่สิบแปดวันนะครับซึ่งสมาชิกดูก็อาจจะเอ๊ะมันบังเอิญไปคล้องกับเดือนกุมภาพันธ์พอดีไหมครับเดือนกุมภาพันธ์ก็มียี่สิบแปดวัน นะครับแต่ยี่สิบแปดวันของเดือนกุมภาพันธ์มันตรงกับเสาร์อาทิตย์คือยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดเราไม่ได้คิดแต่บังเอิญว่าข้อมูลมันตรงรวมแล้วยี่สิบแปดวันพอดีสมาชิกก็อาจจะ สับสนนิดนึงนี่คือวิธีการนะครับเพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ใช้สูตรคำนวณดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับเงินต้นคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยคูณด้วยจำนวนวันแล้วก็หารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันคูณร้อยหรือว่า สามหมื่นหกพันห้าร้อย เห็นไหมครับว่าพอใส่ตัวเลขตามสูตรเข้าไปปุ๊บเดือนกุมภาพันธ์ยี่สิบแปดวันจากเงินต้น สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สมาชิกจะเสียดอกเบี้ยเดือนกุมภาพันธ์เพียง หนึ่งหมื่น กับเก้าร้อยแปดสิบสามบาทยี่สิบเก้าสตางค์ ซึ่งถ้าดูมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์ปกติ สมาชิกไม่ได้ตะขิดตะขวงใจอะไรเห็นไหมครับแต่คราวนี้ที่จะเป็นปัญหาคือ เดือนมีนาคม นะครับเราลองดูนะครับเดือนมีนาคมซึ่งเป็นเดือนที่มีคำถามมากมายเลยนะครับณเดือนมีนาคม เงินต้นก็จะเหลือ สองล้านสี่แสนแปดหมื่น บาท นะครับอัตราดอกเบี้ยที่คิดคำนวณ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไรครับจำนวนวัน จำนวนวันที่คิดอัตราดอกเบี้ยจริงๆจะรวมแล้วสามสิบสามวันนะครับสามสิบสามวันมาจากไหนเห็นไหมครับ เดือนมีนาคมเนี่ยวันที่หนึ่งตรงกับวันจันทร์ ส่วนวันสิ้นเดือนคือวันที่สามสิบเอ็ดตรงกับวันพุธเพราะฉะนั้นเดือนมีนาคมนี่สามสิบเอ็ดวันของเดือนมีนาคมเต็มๆเลย นะครับที่คิดดอกเบี้ย แล้วถามว่าทำไมจึงเป็นสามสิบสามวัน นะครับเพิ่มอีกสองวันก็คือวันไหนครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์ของเดือนกุมภาพันธ์คือวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดกับวันอาทิตย์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่เราไม่ได้คิดดอกเบี้ยของเดือนกุมภาพันธ์ ก็ต้องเอามารวมกับเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นทำให้เดือนมีนาคมเนี่ยมันจะคิดดอกเบี้ยจำนวนทั้งสิ้นสามสิบสามวัน นะครับคือของมีนาคมนี่สามสิบเอ็ดวันเต็มบวกกับเดือนกุมภาพันธ์ที่เราไม่ได้คิดอีกสองวันรวมแล้วเป็นสามสิบสามวันคราวนี้เมื่อสามสิบสามวันลองมาดูนะครับว่าสูตรการคิดคำนวณเหมือนเดิม นะครับท่านจะเห็นนะครับว่าจำนวนเงินต้นครับ เงินต้นนี่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทเห็นไหมครับว่าต้นมันลดลง จากเดือนกุมภาพันธ์ลดไป หนึ่งหมื่น มกราคมก็ลดอีก หนึ่งหมื่น เป็นสิ่งที่น่าคิดอย่างที่สมาชิกสงสัยผมว่าใช่ตามที่สมาชิกท่านสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเงินต้นก็ลดลง ดอกเบี้ยน่าจะลดลงเห็นไหมครับแต่เดือนมีนาคมเนี่ยเงินต้นลดลงแต่จำนวนวันมันเพิ่มขึ้น จำนวนวันของเดือนมีนาคมคือสามสิบสามวันเพียงเมื่อเข้าสูตรเสร็จเรียบร้อยอัตราดอกเบี้ยของท่านจะเสียเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสองบาทหกสิบสตางค์เฉพาะเดือนมีนาคมก็เลยเป็นข้อสงสัยของสมาชิกนะครับว่าเอ๊ะทำไมละเดือนมีนาคมเนี่ย มันทำไมจึง สูงกว่า เดือนกุมภาพันธ์และเดือนมกราคม ทั้งท่านที่ความเป็นจริงเนี่ยมันน่าจะน้อยกว่าถ้าดูตามตามหลักง่ายๆแต่เนื่องจากตัวแปรที่สำคัญคือจำนวนวันในการคิดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าจากสิ่งที่ผมให้ข้อมูลท่านสมาชิกดูเปรียบเทียบของเดือนมกราคมกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมตามสูตรที่เราคิดกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นว่ามกราคมเสียดอกเบี้ยแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าบาทเจ็ดสตางค์ แต่พอเดือนมีนาคมกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสองบาทหกสิบสตางค์ นะครับเพราะนี่คือเป็นที่ไปที่มานะครับของเหตุผลว่าเอ๊ะแล้วทำไมล่ะ นะครับเดือนมีนาคมมันน่าจะต่ำกว่าสินะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นหลักการคิดอัตราดอกเบี้ยอยากให้ท่านสมาชิกนะครับได้ดูว่าสิ่งที่เราคิด ให้สมาชิกเก็บสูตรการคิดคำนวณไว้เลยนะครับเมื่อแต่ละเดือนเนี่ยท่านสามารถจะคำนวณได้เลยว่าดอกเบี้ยของท่านจะเสียประมาณเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็อยากจะคลายความสงสัยกับท่านสมาชิกนะครับ ว่าเหตุใดหนอที่มีสมาชิกเราค่อนข้างจะสงสัยกันมาเยอะนะครับว่าทำไมดอกเบี้ยเดือนมีนาคมมันจึงสูงกว่า เดือนมกราคมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในนามของสหกรณ์เองนะครับ ก็อยากจะทำให้สมาชิกได้ มีความรู้ที่ถูกต้องมีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับไม่ใช่เกิดจากความผิดพลาดของระบบต่างๆหรือการคิดคำนวณนะครับมันเกิดจากจำนวนวันเท่านั้นที่มันเพิ่มขึ้นเมื่อวันเพิ่มขึ้นนะครับมันอาจจะมีสัดส่วนที่ไปกระทบกับยอดเงินต้นที่ว่าเอ๊ะลดลงดอกเบี้ยน่าจะลดลงตามหลักโดยทั่วไปนะครับก็ขออนุญาตได้ทำความเข้าใจกับท่านสมาชิกนะครับซึ่งในช่วงท้ายนี้ก็ขอบคุณท่านสมาชิกนะครับที่มีข้อสงสัยต่างๆหรือว่าความไม่เข้าใจที่ชัดเจนต่างๆ ขอความกรุณาท่านสมาชิกทุกท่านครับได้เข้ามาคุยกันมาสอบถาม นะครับดังนั้นโอกาสต่อๆไปผมก็จะขออนุญาตใช้สื่อนี้นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ชี้แจงให้กับท่านสมาชิกได้เข้าใจตรงกัน และอยากให้ทุกคนคิดนะครับว่าทุกท่านก็คือเจ้าของสหกรณ์นะครับ เพียงอยากให้ทุกท่านได้ร่วมมือกัน มีอะไรก็เสนอแนะ สอบถาม เราจะพยายามทำความกระจ่างให้ถึงกับสมาชิกทุกท่านได้มากที่สุด ณ โอกาสนี้ขอบคุณท่านสมาชิกเป็นอย่างสูง ณ โอกาสนี้ครับ